ต่อให้ฉันต้องสูญเสียสักเท่าไร ก็ยอม
เจ้านางจะฆ่ามันมา
แล้วเราจะไปกันยังไง
เดิน
เจ้านางจะฆ่ามารันมาไม่ได้
ทำไม
มารันมายังไม่เป็นของข้า
ปันแสงหัดมีเกียรติในตัวเองซะบ้าง เจ้าจะรอรับของเหลือจากติดสาทำไม
มารันมาไม่ใช่ของติดสา
เจ้ารู้ได้ยังไง ติดสาห่วงใยมารันมาตั้งแต่เด็กๆมันจะคิดหวังอะไร ก็คงไม่ต่างจากเจ้า กลับไป
แต่ข้าต้องได้มารันมา
ไม่ทันแล้วล่ะปันแสง เพราะว่าข้าส่งมันไปตายนอกวังแล้ว
เร็วเร็วเร็ว
พักสักเดี๋ยวได้ไหม ข้าเจ็บขา
เจ็บก็ต้องเดิน
มารันมา ทำไมเจ้าต้องมาตายก่อนคืนบูชาเพ็งด้วย ข้ากำลังจะเรียกเจ้าเข้ามาหาคืนนี้อยู่แล้วเชียว
เมคา
อุตลา
นั่นอะไรอ่ะ
สมุนไพรรักษาแผลแม่ทัพติดสาฝากให้มรันมา
มรันมาไม่ต้องใช้แล้วล่ะ
อุตลา อย่านิสัยชั่วเจ้าทิ้งห่อยาทำไม
ก็บอกอยู่นี่ไงมรันมาไม่ต้องใช้แล้ว
เจ้าหมายความว่ายังไงอุตลา
ก็หมายความอย่างที่พูด
ข้าได้เรื่องแล้ว มารุดพูดแล้วแม่ทัพใจจะหลุดจากอกแล้ว
กาหลง ข้าหลวงเจ้านางอินยาที่ข้าจีบไว้ มันบอกว่ามารันมาออกไปกับทหารของเจ้านางตั้งแต่เมื่อคืน
ไปไหน
ไปเก็บดอกจันกระเพาะให้เจ้านางอินยาที่นอกเมือง
ให้ข้าไปด้วย
ไม่ต้อง เจ้าสองคนรีบกลับเข้าเมืองไปคุ้มครองเจ้าปรันมา ข้าจะรีบกลับมาให้เร็วที่สุด
แม่ทัพติดสาฝากห่อยามาให้มรันมา
คงไม่มียาขนาดใด ที่จะรักษาชีวิตมรันมาไว้ได้อีกแล้ว
พี่ชายตรงนี้แหละน้องน้อยไม่ต้องกลัวนะ พี่ชายจะปกป้องน้องน้อยจนชั่วชีวิต
ข้าเห็นความรัก ความรักที่เกี่ยวร้อยหัวใจกล้าหาญ หัวใจที่บูชาแผ่นดิน
ต่อให้ฉันต้องสูญเสียสักเท่าไร ก็ยอมแค่เพียงขอให้ชีวิตฉันมีเธอ หากจะตายฉันก็ยอมตายเพื่อเธอ ใจดวงนี้มันรักเธอไม่เสื่อมคลาย ต่อให้ฉันต้องสูญเสียสักเท่าไร ก็ยอม
ความรัก ความรักจะทำให้เราชนะศรีพิษยาได้อย่างไร
ความรักบริสุทธิ์ ไม่อาจแบ่งแยก ไม่อาจกีดกัน
บอกสิสุริวิน ความรักของใครที่คุ้มครองศรีพิษยา
กลับมาทำไม ในเมื่อเจ้าไม่ได้ดอกจันกระเพาะดังเช่นข้าสั่ง
ข้าพามารันมากลับมา เพื่อที่จะบอกท่าน มรันมา จะเป็นเจ้าสาวของข้า
ไม่ได้ ปล่อยมือจากนางทาสของข้า ข้าไม่อนุญาต
ข้าไม่ได้มาเพื่อขออนุญาต คนที่จะอนุญาตได้คือองค์กษัตริย์เท่านั้น
แต่มันเป็นทาสของข้า
ท่านก็เป็นข้าของศรีพิษยาเหมือนกัน เราทุกคน เป็นข้ารองบาทของศรีพิษยา เจ้าเหนือหัว ที่ไม่เคยทำร้ายคนของตัวเอง และไม่เคยเลยสักครั้ง ที่จะมีใจเหี้ยมโหด กับมนุษย์ทุกคนที่อยู่ในความดูแล และไม่เคยเลยสักครั้ง ที่จะเอาชีวิตคนในปกครอง ข้ามาเพื่อบอกท่าน ข้า ติดสา จะทำทุกวิถีทาง ที่จะพามารันมาออกไปจากตำหนักท่านให้ได้
โอหัง ทหารรับใช้เยี่ยงเจ้าอย่าบังอาจเอ่ยวาจาโอหังสามหาว
ข้า จะทำทุกวิถีทาง ที่จะได้ดูแลเจ้าสาวของข้า ให้พ้นจากมนุษย์ที่มีจิตใจเหี้ยมโหด หยาบช้า ไร้ความปราณี
ความริษยา เป็นอารมณ์เดียวที่รุนแรงพอที่จะทำลายศรีพิษยาให้แหลกสลาย
ความริษยาของใคร
ความริษยาของหญิงสองนาง จะทำลายศรีพิษยา
เอาตัวไป นางมารันมา แกไม่มีวันได้ออกจากตำหนักนี้ แกต้องตายที่นี่
อาจเป็นเพียงการเวลา
พี่ชายจะไม่ยอมให้เจ้านางอินยาทำร้ายน้องๆอีกเป็นอันขาด
ที่ต่างไป ความผูกพันยังโยงใยเรามาเจอ